สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าบรรยากาศบริเวณด้านหน้าพระพรหมเอราวัณแยกราชประสงค์ในวันที่ 3 หลังเหตุระเบิดสถานการณ์นั้นเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางการไทยก็ได้จัดพิธีทำบุญ 5 ศาสนา เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิด โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ เดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวด้านการท่องเที่ยวและความเชื่อมั่นของชาวต่างชาตินะครับผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ได้สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวจีนรายหนึ่งซึ่งเดินทางมาสักการะพระพรหมเอราวัณโดยชาวจีนคนดังกล่าวระบุนะครับว่าเขามาขอพรพระพรหมให้คุ้มครองดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตและขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียรายหนึ่งถึงความกังวลด้านการท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งชาวมาเลเซียผู้นี้บอกว่าเขารู้สึกปลอดภัยมากกว่าช่วงก่อนที่มีเหตุระเบิดด้วยซ้ำเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางการไทยคุมเข้มพื้นที่สาธารณะและอำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติอย่างดีเยี่ยมด้วยครับ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้องค์การเพื่อการท่องเที่ยวทั่วโลกแห่งสหประชาชาติ หรือ UNWTO ก็ออกแถลงการณ์ร่วมประณามผู้ก่อเหตุระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์ของไทย และให้กำลังใจผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยนายทาเลบรีฟายเลขาธิการ UNWTO บอกว่าเขาเชื่อว่าประเทศไทยนั้นจะใช้เวลาไม่นานในการฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยว เพราะที่ผ่านมาไทยเป็นจุดหมายปลายทางด้านการพักผ่อนของชาวต่างชาติเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำใจไมตรีของคนไทยต่อนักท่องเที่ยวที่สร้างความประทับใจ และทำให้ผู้ที่เคยมาเยือนอยากจะกลับมาเที่ยวอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ